ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ สวดสะเดาะนพเคราะห์ก็ได้พากันมาร่วมในการสืบโบราณชะตา ตามแบบเบ้าโบราณ ที่เรียบร้อยในวันนี้ก็จะมีการทอดพระป่าถวายพระป่า และเวลา4 โมงก็จะได้หล่อพระนะครับ องค์ พระพุทธรูปปางนาคปกที่เราได้หันต้นแบบโมเดล ที่ข้างวิหารเรานี้นะครับเริ่มก็จะได้ร่วมกันหล่อพระพุทธรูป ศรัทธาให้เป็นเจ้าภาพ ก้อนทองเหลืองหล่อก้อนเล็กกับก้อน499นะครับเริ่มนะครับสามารถเป็นเจ้าภาพร่วมหล่อทองเหลือง หล่อ รูป สีปาสาหุเจ้า พระพุทธรูปปางนาคปกสมเด็จ พระประมวลสืบไปเราก็จะได้เอาเผยแผ่ วัดใดเปิดมีจิตศรัทธาใครได้พระเจ้า เป็นประธานในวัดวาอารามแห่งนั้นก็จะมาขอ เราก็เดินคือเมตตาท่านอาจารย์ดำริคิดสร้างสืบไป ศรัทธาเอาไปฟังเมื่อกันเดินเนอ เราจะได้กล่าวฟัง พระเจ้าประสงค์จะได้คืนนางอาสมเนอเราจะได้โอกาส เข้าพระเจ้าเราก็จะได้ไหว้พระสมาทานศีล เริ่มต้นปีใหม่ใครจะเริ่มขึ้นอย่างเริ่มวันนี้เนอะนะครับฮับศีลฮับพรพระเจ้าพระนายเป็นที่เรียบร้อยก็คือจะครับ จะเริ่มต้นอย่างก็เริ่มนะครับเริ่ม